สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพื่อไปร่วมทริปกับยามาฮ่านะฮะ เดี๋ยวเรามา ติดตามไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะขี่นะครับ เราก็ต้องมาเข้าอบรมนะครับทำในเรื่องของประกันกันก่อนครับ มาเรียนรู้นะครับ ซึ่งจริงจังมากนะครับ เราลองดูบรรยากาศ ตอนนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่กับการขับขี่นะฮะ วันนี้ Yamaha Experience Trip Riding in Japan นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Yamaha Riding Academy นะฮะ ก็เป็นศูนย์ขับขี่ปลอดภัยนะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เรารับรถนะครับ ตอนนี้รถพร้อมแล้ว คนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันนะครับ ไปฟูจิซังนะครับรออยู่
นี่เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ในประเทศญี่ปุ่น ต้องบอกว่าวันนั้น เราโชคดีกันมากๆ ที่ท้องฟ้าเปิด สภาพอากาศสดใส แม้อุณหภูมิจะต่ำกว่า 20 องศา และชุด Riding Gear ของเราเป็นแบบ Air 4 แต่ด้วยการที่เราใส่เสื้อผ้า Heattech เอาไว้ด้านใน มันเลยช่วยให้เรารู้สึกสบาย ไม่รู้สึกว่าร้อนหรือเย็นจนเกินไปนัก ในเรื่องสภาพหนทางนั้น พื้นถนนเป็นแบบลาดยางและมีความเรียบมาก ส่วนการขับขี่ของคนญี่ปุ่นนั้นก็มีความเป็นระเบียบมาก ขับรถไม่เร็วไป อยู่ในเลนของตัวเอง ทำให้เราขี่มอเตอร์ไซค์แล้วรู้สึกปลอดภัยทีเดียว และที่ถูกใจเรามากที่สุดคือ รถมอเตอร์ไซค์ที่นี่สามารถขึ้นขี่บนถนนไฮเวย์ได้ด้วยนะครับ โดยความเร็วเฉลี่ยที่เราใช้ในการเดินทางครั้งนี้อยู่ที่ประมาณ 120-130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ทิวทัศน์สองข้างทางระหว่างการเดินทางจากเมืองคาเกงาวะไปยังเมืองฟูจิที่อยู่ในจังหวัดชิซุโอกะ เราจะได้เห็นภาพของขุนเขาสลับกับตัวเมืองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งที่น่าทึ่งมากๆ คือการขี่ลอดอุโมงค์ผ่านใต้ภูเขาอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งบางอุโมงค์นั้นมีความยาวมากกว่า 2 กิโลเมตรเลยทีเดียว แถมในบางช่วงเรายังขี่เลาะไปจนเห็นวิวที่ติดอยู่กับมหาสมุทรแปซิฟิกอีกด้วย
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ พัก park แรกนะฮะที่ฟูจิกาวะนะครับ ก็พักผ่อนหลังจาก ขี่กันมาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เรียกว่ากำลังสบายๆเลยนะฮะแล้ววันนี้เราต้องถือว่าโชคดีมากนะครับ เราเห็นฟูจิซังกันแล้วนะครับ เรายังอยู่ไกลนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะ ติดตามกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวขอพักผ่อนสักครู่นะครับ
บางช่วงเราลงจากไฮเวย์ตัดเข้าผ่านเมืองผ่านย่านชนบท ซึ่งเป็นย่านเกษตรกรรมทำให้เราพบเห็นกับทุ่งข้าวที่ตั้งท้องแก่ โดยมีภูเขาไฟฟูจิเป็น background อยู่ด้านหลังไกลๆ มันเป็นภาพที่สวยงามมากเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ฟูจิวิวพาร์กิ้งนะครับ เป็นจุดจอดรถพักรถ แล้วเราก็จะกินข้าวกันที่นี่นะครับ
หลังจากเต็มอิ่มกับการชมทิวทัศน์บนสันเขาจูโกกุฮาโกเนะแล้ว ช่วงสุดท้ายของการเดินทางในวันนี้ เรามุ่งหน้าสู่จังหวัดยามานาชิ ซึ่งเป็นที่พักของเราที่มีชื่อว่าพิกะฟูจิยามะแคมปิ้งรีสอร์ท โดยสภาพอากาศในช่วงนี้ทันทีที่หมดแสงแดด อากาศก็เย็นลงอย่างเฉียบพลัน อุณหภูมิความหนาวเย็นน่าจะอยู่ที่เลขตัวเดียว ส่งผลให้การขับขี่ในช่วงนี้ ไรเดอร์ทุกคนต่างมือเย็นเท้าเย็นกันเป็นแถวๆ แต่ทุกคนก็ยังคงรู้สึกคึกคัก เพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของการขับขี่ที่ประเทศญี่ปุ่น
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักนะครับ ชื่อฟูจิยาม่านะครับ ซึ่งเป็นที่พักแนวโดมนะฮะ สไตล์แคมปิ้งนะครับ แต่ไฮไลท์ของที่นี่คือ พอเราตื่นเช้ามานะครับทุกคน เราเห็นภูเขาไฟฟูจิแบบเต็มเต็มสวยงามเลยฮะ นี่ถือว่าเป็นการเห็นแบบครั้งแรกที่เห็นใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่มาก สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ
หลังจากที่ได้นอนหลับพักผ่อนท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายในบรรยากาศของแคมปิ้ง วันนี้เราก็เตรียมมุ่งหน้าเข้าสู่ฟูจิซัง ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้ลูกใหญ่และชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยในวันนี้เราได้ทำการสลับเปลี่ยนรถกับเพื่อนร่วมทริป โดยรถที่ผมขี่ในวันนี้เป็น Yamaha MT-03
ตอนนี้เราก็มาถึงโมโตสึเลคแล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นวิวและทิวทัศน์ที่อยู่บนแบงค์พันของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเห็นทั้งโมโตสึเลคแล้วก็ภูเขาไฟฟูจินะครับ เต็มใบ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งของโมโตสึเลคนะครับ ต้องเรียกว่ามันสวยงามจริงๆนะครับ ไม่แพ้มุมที่อยู่บนแบงค์พันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับของภูเขาไฟฟูจินะครับ ซึ่งเราจะเห็นดอกหญ้านะครับ โดยมีข้างหลังเป็น background ภูเขาไฟฟูจินะครับ มันสวยงามมากสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ตอนนี้เรามาถึงจุด พักรับประทานอาหารกลางวันแล้วนะครับ ก็สุดเขตของ ฟูจิซังแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเดินทางเข้าคาเกกาวะแล้วก็จะนั่งรถบัสนะครับ เข้าสู่โตเกียวอีกทีนะครับ ก็วันนี้ก็สนุกมากนะฮะเรายังเหลือขับขี่อีกประมาณ ครึ่งวันนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถึงคาเกกาวะนะครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกันครับ
และนี่ก็คือเรื่องเล่าต่างๆ กับการได้มาขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก แม้จะมีระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่ 2 วันเท่านั้น แต่มันก็สร้างความประทับใจให้กับเราได้เป็นอย่างมาก ทำให้เรามีเรื่องเล่าต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกมากมายในชีวิต ทริปนี้ถือได้ว่าเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของการเป็นไรเดอร์ เพราะมันมีความสุขกับการได้ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างมากจริงๆครับ
ในที่สุดเราก็มาถึงที่ Yamaha Riding Academy นะครับ ก็เป็นจุดสุดท้ายของการขับขี่นะครับ กับทริป Yamaha Experience Riding Trip in Japan นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นทริปที่สร้างความสนุก สร้างความประทับใจ และเป็นการขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่มีความสุขที่สุดในชีวิตทริปหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะครับ ที่เปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสขับขี่ที่ประเทศญี่ปุ่น และให้เราได้เห็นฟูจิซังกันแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียว ประทับใจไม่รู้ลืมจริงๆครับ ขอบคุณครับ